สำหรับสาวๆนะครับที่อยากรู้ว่า ฮอร์โมนคืออะไร เอสโตรเจนฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนฮอร์โมนคืออะไร ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยสร้างมาจากอวัยวะไหน แล้วใช้วัตถุดิบอะไรในการผลิต ผลของฮอร์โมนที่มีต่อร่างกายที่มีต่อจิตใจที่มีต่ออารมณ์เป็นยังไง แล้วเราจะทำยังไงนะให้ฮอร์โมนเนี่ยที่มันมีอยู่ในร่างกายเราเนี่ย มันทำงานได้สมบูรณ์ สุดท้ายแล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าฮอร์โมนที่มีในร่างกายเราเนี่ยมันผิดเพี้ยนมันมีความไม่สมดุล คำตอบทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wellness Hub นะครับ ช่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลร่างกายแบบองค์รวม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร อาหารเสริม การออกกำลังกาย ฮอร์โมน ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต รวมถึงการแพทย์ทางเลือกด้วย สำหรับเป้าหมายของช่องนี้ก็เพื่อที่จะ 1. นะครับ แก่ช้า ดูดี ดูอ่อนกว่าวัย 2. หุ่นดี ใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวย ใส่ชุดอะไรก็ดูดี 3. ห่างไกลโรคที่เกิดจากความเสื่อมทั้งหลายนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับใครคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วสนใจนะครับเรื่องเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันนะครับก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ใน YouTube ถ้าใน Facebook ใน Instagram ก็กด Follow กด Favorite ไว้ได้เลยครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับฮอร์โมนเพศหญิงนะครับทำไมผมถึง เชียร์นะสนับสนุนนะครับอยากให้ผู้หญิงทุกคนนะครับ ได้เรียนรู้ได้รู้จักฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งมันหนีไม่พ้นนะครับดูจากในรูปเลยนะ ตั้งแต่ เราเกิดมาเนี่ยผู้หญิงนะครับเกิดมาเนี่ยแล้วพอเราเริ่ม เป็นสาวเนี่ย ประจำเดือนเริ่มมานะครับสังเกตตามรูปเลยฮอร์โมนเพศหญิงเราก็จะเริ่มค่อยๆมีมากขึ้นนะครับลักษณะการแสดงออก ของเพศสภาพนะครับที่แสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็น หน้าอกไม่ว่าจะเป็นสะโพกไม่ว่าจะเป็นเอวไม่ว่าจะเป็นการสะสมไขมันไม่ว่าจะเป็น อารมณ์ไม่ว่าจะเป็นลักษณะทางทั้งทางกายภาพทั้งทางจิตใจทั้งทางอารมณ์นะครับทั้งหมดเป็นผลที่เกิดมาจากฮอร์โมนเพศหญิง ตั้งแต่เราเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เราเริ่มเข้าสู่ วัยที่เป็นเริ่มเป็นสาวนะครับแล้วก็ฮอร์โมนจะค่อยๆไล่เพิ่มขึ้นไปนะครับสูงขึ้นไปจนกระทั่งถึงจุดที่ฮอร์โมนเนี่ยสูงที่สุดนะครับสมบูรณ์ที่สุดอะ เรียกภาษาง่ายๆก็คือว่าเป็นช่วงที่เราเป็นสาวที่สุดสะพรั่งที่สุดสวยที่สุดนะครับพร้อมที่จะ สืบพันธุ์นะครับพร้อมที่จะมีลูกเนี่ย ดีที่สุดนะครับช่วงนั้นอยู่ในช่วงอายุประมาณ30ปีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดูตามกราฟเลยนะฮอร์โมนของเราเนี่ยจะค่อยๆตกลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับจนกระทั่งถึงช่วงที่เราเริ่มจะเป็นวัยทองเทียมทองแท้นะครับหรือ ถึงวัยที่เราหมดประจำเดือนละนะครับ คือทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงชีวิตไหนนะครับเกิดมาเป็นผู้หญิงนะ หนีไม่พ้นนะครับฮอร์โมนเพศหญิง ไม่เราจะเรียนรู้วันนี้นะครับเราจะรู้จักฮอร์โมนเพศหญิงตั้งแต่วันนี้ หรือวันหน้าหรือวันไหนเนี่ยยังไงยังไงมันก็จะอยู่กับร่างกายเราตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง แก่แล้วก็เสียชีวิตไปนะครับฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ย มันสร้างมาจากอะไรนะครับวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตฮอร์โมนเพศหญิงนะครับทั้งเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนเนี่ย คือคอเลสเตอรอลครับผม ดูตามรูปเลยนะครับไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยที่ผมเชื่อนะตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งเนี่ยที่เคยมีความเชื่อแบบนี้อยู่ว่าไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นอะไรที่มันน่ากลัวด้วยความที่ว่า กระแสสังคมหรือข่าวที่มันให้ออกมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่ค่อยดีมันเป็นตัวร้ายนะครับ แต่จริงๆแล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการผลิตฮอร์โมนประเภทไขมันทุกตัวเลยนะครับแล้วฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนเพศหญิงทั้งเอสโตรเจนแล้วก็ Progesterone เนี่ยผลิตมาจากคอเลสเตอรอลทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูตามแผนภาพกันนิดนึงนะจะได้ทำความเข้าใจนะครับคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นวัตถุดิบเป็นสารตั้งต้นนะครับในการผลิตฮอร์โมนประเภทไขมันทุกอย่างเลยนะครับตัวแรกที่คอเลสเตอรอลเปลี่ยนมาเนี่ยเป็นฮอร์โมนตัวแรกเลยก็คือเพรกนิโนโลนนะครับ แล้วเพรกนิโนโลนเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับอ่อนๆก็คือ DHEA นะครับแล้วก็ Progesterone นะครับแล้ว Progesterone เนี่ยก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็น 17OH Progesterone อันโดรสตีนไดโอน แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเอสโตรเจนนะครับดูตามรูปเลยนะครับก็คือเอสโตรเจนที่เป็นสีชมพูนะครับใน3รูปแบบ ทั้งเอสไตรออลหรือว่า E3 เอสโตรนหรือว่า E1 นะครับเอสตราไดออลหรือว่า E2 นะครับเห็นไหมว่าทั้งหมดเลยนะครับทั้งโปรเจสเตอโรนแล้วก็เอสโตรเจนเนี่ยใช้วัตถุเดียวกันวัตถุดิบเดียวกันในการผลิตทั้งหมดเลยก็คือคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกลัวคอเลสเตอรอลมากนะครับคอเลสเตอรอลจำเป็นต่อร่างกายนะครับสำคัญแล้วก็จำเป็นเพียงแต่ว่า อย่าให้มันมีมากเกินน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับ สังเกตดูว่าถ้าเกิดผู้หญิงบางคนที่มีการควบคุมน้ำหนักนะครับกินควบคุมการกินแบบ strict สุดๆเลย ปรากฏว่าเมนไม่มาหรือมีปัญหาเรื่องประจำเดือนเนี่ยนะ ก็นี่คือสาเหตุอย่างหนึ่งเพราะว่าวัตถุดิบอาจจะไม่พอหรือเปล่าในฮอร์โมนที่เป็นกลุ่มเพศหญิงเนี่ย กลุ่มนะครับมันจะมีฮอร์โมน ย่อย main นะครับฮอร์โมนหลักเนี่ยอยู่ 2 อันนะครับอันแรกก็คือเอสโตรเจนฮอร์โมนอันต่อมาก็คือโปรเจสเตอโรนฮอร์โมน2อย่างเนี่ยเป็นฮอร์โมนกลุ่มหลักแต่ในกลุ่มย่อยลงมาลึกลงมาอีกนะครับในกลุ่มของเอสโตรเจนฮอร์โมนเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ฟอร์มนะครับฟอร์มที่ 1 ก็คือ E1 นะครับ E2 แล้วก็ E3 E1 ก็คือย่อมาจากเอสโตรน E2 ก็คือย่อมาจากเอสตราไดออลแล้วก็ E3 ย่อมาจากเอสไตรออลนะครับ3ฟอร์มเนี่ยมันแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยพูดถึงความแรงนะครับ potency นะครับความแรงที่ มีความแรงเยอะที่สุดเลยนะฟอร์มของเอสโตรเจนเลยคือ E2 สมมติว่า E2 เนี่ยมีความแรงเท่ากับ100นะครับ E1 เนี่ย มีความแรงน้อยลงมานะครับรองลงมาเป็นอันดับ2ก็คือประมาณ 7.69 นะครับในขณะที่ E3 เนี่ยมีความแรงน้อยที่สุดเลยคือ 1.25 นะครับ E2 เนี่ย สร้างมาจากอวัยวะหลักก็คือรังไข่นะครับสังเกตนะครับเพราะฉะนั้นว่าในช่วงที่ อยู่ในช่วงที่มีประจำเดือนนะครับจะเป็นฮอร์โมนหลักเลยแล้วก็สำคัญแล้วก็จำเป็นมากเลยเป็นฮอร์โมนหลักเลยนะครับ E2 เนี่ยของผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์ในขณะที่ในช่วงที่ ผู้หญิงนะครับกำลังตั้งท้องกำลังมีน้องนะครับ E3 เนี่ยสามารถสร้างได้มาจากนะครับตับหรือว่า placenta หรือว่ารกนะครับรกเด็กนี่แหละนะแต่ลองสังเกตเห็นไหมว่า E3 เนี่ยเป็นฟอร์มของเอสโตรเจนที่มีความแรงน้อยที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคที่เราเคยได้ยินใช่ไหมว่าสมัยก่อนว่าผู้หญิงท้องลูกหนึ่งคนเนี่ยแก่ไป10ปี ลองนึกภาพดูว่าจากที่ผู้หญิงที่มีประจำเดือนปกติเนี่ยมีฮอร์โมน E2 เนี่ยเอสโตรเจนรูป E2 เนี่ยเป็นฮอร์โมนหลัก แต่ในช่วง9เดือน10เดือนเนี่ยกลับไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เป็นฮอร์โมนหลักเลยเนี่ย ในรูป E2 นะเปลี่ยนมาเป็นรูป E1 เนี่ยซึ่งมีความแรงน้อยลงมาเนี่ยครับเหลือแค่ 1.25 เองเพราะฉะนั้นเนี่ยผลของเอสโตรเจนฮอร์โมนที่มันมีต่อร่างกายต่ออารมณ์ต่อจิตใจเนี่ยมันก็หายไปตั้ง9-10 เดือน มันก็เลยทำให้ผู้หญิงเนี่ย ดูแก่ดูโทรมไปอันนี้คือเหตุผลนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือ E1 เนี่ย E1 ก็มีความแรงน้อยลงมานะครับอยู่ในช่วงที่ menopause หรือว่า ก่อนหมดประจำเดือนหรือว่าหลังหมดประจำเดือนไปแล้วเพราะสามารถสร้างมาจากต่อมหมวกไตหรือว่าตับได้ด้วยนะครับผลของฮอร์โมนกลุ่มเพศหญิงเนี่ยมันมีผลทั้งทางร่างกายผลของทางจิตใจแล้วก็ผลของด้านอารมณ์ด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงรวมๆนะครับของฮอร์โมนกลุ่มเพศหญิงเนี่ย มันก็จะทำให้ สร้างในช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยกำลังเด็กผู้หญิงนะกำลังเจริญเติบโตขึ้นมาเป็น เด็กสาวเป็นนางสาวเนี่ยก็จะพัฒนา sexual function นะครับที่เราเห็นทั้งหมดเลยอะที่จริงๆแล้วฮอร์โมนเพศเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแค่เซ็กส์หรือการร่วมเพศเท่านั้นนะครับ sexual function เนี่ยมันเป็น part หนึ่งแน่นอนมัน สร้างนะครับทนุบำรุงเต้านมมดลูกไขมันรูปร่างอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับเรื่อง ทางเพศนะครับหมายถึงว่าเพศสัมพันธ์นะครับอันนี้คือ ผลของฮอร์โมนเพศกลุ่มเพศหญิงนะครับอย่างแรกอย่างที่2ก็คือ anabolic คือการส่งเสริมนะครับในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับเป็นฮอร์โมนกลุ่มหนึ่งในกลุ่ม anabolic ฮอร์โมนนะครับอันต่อมาก็คือทนุบำรุงนะครับกระดูกอันต่อมาคือทนุบำรุง สมองแล้วก็สุดท้ายก็คือทนุบำรุงหัวใจนะครับ Brain Heart Bone เนี่ยเป็นผลหลักๆเลยนะของกลุ่มของผลของฮอร์โมนกลุ่มเพศหญิงนะครับสังเกตนะว่าในช่วงวัยที่เป็นสาวเนี่ยวัยที่เรายังมีประจำเดือนเนี่ยกระดูกเป็นไง แข็งแรงสมองเป็นไง แล่นไหม คิดได้ใช่ไหม หัวใจเป็นไงทำงานดีสมบูรณ์ดีเพราะผลของฮอร์โมนกลุ่มเพศหญิงเนี่ยมันช่วยทนุบำรุงนะครับแล้วกลับกันอีกอันหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่หมดประจำเดือนแล้วหรือคนแก่เนี่ยสังเกตไหมบางทีเราคุยกับ ญาติผู้ใหญ่เราคุยกับแม่เราเนี่ย บางทีเขาก็ มึนๆงงๆบางทีจำอะไรไม่ค่อยได้นะเป็นผลของ เอสโตรเจนฮอร์โมนนะครับที่มันมีลดลงในช่วงวัยทองวัยหมดประจำเดือนอย่างแรกเลยก็คือเอสโตรเจนฮอร์โมนเนี่ยมันจะทำให้มีพลังงานมี energy รู้สึกมีชีวิตชีวา well being นะครับแล้วก็กระตุ้นทำให้อยากมีเพศสัมพันธ์นะครับ ในขณะที่ Progesterone เนี่ยตรงกันข้ามเลยนะครับเมื่อกี้อารมณ์มันขึ้นแล้วใช่ไหมตอนนี้อารมณ์ต้องลงนะครับก็คือมีความ calm ลงมีความ gentle มีความสงบลงนะครับมีความรักนะครับแต่ไม่มีความใคร่ก็คือ ลดนะครับ reduce sexual desire คือลดความใคร่ลงมา ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยคือมันแน่นอนมันเกี่ยวข้องกับเรื่องร่างกายเรื่องจิตใจเรื่อง อารมณ์ใช่ไหมแต่ทีนี้เรามาโฟกัสเลยเรื่องหลักๆเลยก็คือเรื่องของประจำเดือนนะครับประจำเดือนเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยจะแบ่งเป็นหลักๆเป็น2 part นะครับ part แรกก็คือก่อนที่ไข่จะตกแล้วก็ part ที่2ช่วงหลังจากที่ไข่ตกนะครับ2อย่างเนี้ยมันมีฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนเด่นอยู่ใน2ช่วงนี้นะครับเอสโตรเจนฮอร์โมนเนี่ยจะเด่นอยู่ในช่วงก่อนที่ไข่จะตกนะครับสังเกตได้เลยจากตามรูปตามกราฟนะครับ ในขณะที่ Progesterone เนี่ยจะเด่นหลังจากช่วงที่ไข่ตกแล้วนะครับถ้าเราไปสังเกตดูนะจากรูปนะครับตอนเอสโตรเจนฮอร์โมนเนี่ยพอไข่มันเริ่มพัฒนาขึ้นมานะครับ แต่ยังไม่ตกนะผนังเอสโตรเจนฮอร์โมนเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ผนังมดลูกเนี่ยค่อยๆหนาตัวขึ้นหนาตัวขึ้นนะครับ พอไข่ตกแล้วปุ๊บนะครับ Progesterone ฮอร์โมนจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้เป็นผลทำให้ กระตุ้นนะครับให้มีหลอดเลือดเนี่ยมาเลี้ยงบริเวณที่ ผนังมดลูกที่มันหนาตัวขึ้นเพื่ออะไรเพื่อให้มันมีสภาพแวดล้อมพร้อมที่ถ้าสมมุตินะมีการ ร่วมเพศมีการมีเพศสัมพันธ์มีเซ็กส์นะครับขึ้นมาแล้ว มีการปฏิสนธิขึ้นมามันจะได้มีที่ฝังตัวของตัวอ่อนไง พอผนังมดลูกหนาตัวนุ่มขึ้นใช่ไหมมันก็ต้องมีหลอดเลือดมาเลี้ยงนะครับก็สมเหตุสมผลนะครับทีนี้ผลของเอสโตรเจนต่อมาคืออะไรเอสโตรเจนฮอร์โมนเนี่ย มันจะทำให้มดลูกเนี่ยมันมีการขยับนะครับเพื่ออะไรสมมติถ้ามีการร่วมเพศนะครับก็ เป็นตัวช่วยนะที่ทำให้อสุจิเนี่ยสามารถเคลื่อนที่เข้าไปในจุดที่ไข่อยู่ได้ง่ายนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยหลั่ง มิวคัสนะครับหรือว่าเป็น เมือกลื่นนะครับเหมือน ทำให้มันจะช่วยทำให้อสุจิเนี่ยเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นนะครับนะสังเกตไหมช่วงก่อนที่ไข่จะตกทีนี้พอหลังจากไข่ตกปุ๊บตรงกันข้ามกันเลย จากมดลูกที่มันมีการขยับมีการเคลื่อนตัวใช่ไหมกลับทำให้มดลูกเนี่ยอยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็ทำให้เมือกลื่นเนี่ยที่ตอนแรกมันเป็นเมือกลื่นใช่ไหมมันข้นหนืดลงเพื่ออะไร <laughs> พออสุจิเข้าไปปฏิสนธิกับไข่แล้วเนี่ย มันจะได้ ขยับไม่ค่อยได้นะครับจะได้สติ๊กแล้วก็ไม่เคลื่อนที่เหมาะสภาพแวดล้อมเหมาะที่จะฝังตัวต่อไปนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีการปฏิสนธินะถ้าไม่มีการปฏิสนธิเป็นไงครับพอผนังมดลูกหนาตัวขึ้นแล้วไม่มีการปฏิสนธิสุดท้ายแล้วผนังมดลูกพวกนั้นก็จะ สลายตัวฝ่อออกมาเป็นเลือดประจำเดือนที่เราเห็น ทีนี้เรื่องหลักๆเลยนะครับเป็นเรื่องพื้นฐานง่ายๆเลยที่ยังไม่ต้องลงรายละเอียดลึกก็คือความสมดุลของเจ้าฮอร์โมนหลัก2ตัวเนี่ยก็คือเอสโตรเจนฮอร์โมนกับโปรเจสเตอโรนฮอร์โมนนะครับสองอย่างเนี้ย มันควรจะต้องมีความสมดุล มีความเท่าๆกันนะพอดีพอดีกันนะเพราะ2อย่างนี้มันทำงานตรงกันข้ามกันนะคืออันนึงทำหน้าที่เหมือนคันเร่งในขณะที่อีกอันนึงทำหน้าที่เหมือนเบรก สังเกตง่ายๆนะถ้า เราเคยสังเกตตัวเองไหมผู้หญิงนะครับหรือผู้ชายเนี่ย สังเกตแฟนสังเกต ภรรยาสังเกตแม่ตัวเองสังเกตพี่สาวน้องสาวอะไรเงี้ยคนรู้จักนะครับ ช่วงก่อนที่ผู้หญิงจะมีประจำเดือนเป็นไงครับเอสโตรเจนฮอร์โมนมันทำหน้าที่ให้รู้สึกปู๊ดปาดทำให้เรารู้สึกแบบ มีพลังมี energy ใช่ไหมแต่พอหลังจากที่ไข่ตกปุ๊บ โปรเจสเตอโรนฮอร์โมนหลั่งปุ๊บเป็นไงครับจากที่แบบหงุดหงิดงุ่นง่านปู๊ดปาดเดี๋ยวก็มีความรู้สึกดราม่ามีความรู้สึก sensitive มีความรู้สึกอยากกินมีความรู้สึกขี้โมโหมีความรู้สึกขี้น้อยใจนะครับผลของเอสโตรเจนที่มันขึ้นชูดขึ้นไปที่สูงที่สุดเนี่ย แต่พอไข่ตกปุ๊บเอสโตรเจน drop ปุ๊บ Progesterone ขึ้นมาแทนที่ปุ๊บเป็นไงครับ ผู้หญิงคนนั้นที่ ตอนแรกเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าเป็น นางร้ายนะครับ <laughs> อาจจะรู้สึกว่าเป็น คนที่พร้อมที่จะบวกตลอดนะครับกลับรู้สึกสงบลง เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นผลของโปรเจสเตอโรนฮอร์โมนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งอย่างหนึ่งอย่างแรกเลยนะที่ผู้หญิงทุกคนนะครับควรจะต้อง รู้ต้องตระหนักก็คือความ สมดุลกันนะครับของเอสโตรเจนฮอร์โมนกับโปรเจสเตอโรนฮอร์โมนเพราะ2อย่างนี้มันทำงานตรงข้ามกันมันต้องมีความสมดุลพอดีกันมีคันเร่งแล้วก็ต้องมีเบรกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูผลของ เอสโตรเจนฮอร์โมนกับโปรเจสเตอโรนฮอร์โมนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเอสโตรเจนฮอร์โมนก็บิวผนังมดลูกขึ้นนะครับในขณะโปรเจสเตอโรนก็พยายามที่จะ maintain นะครับเอสโตรเจนฮอร์โมนก็คือเพิ่มการสะสมไขมันเป็นไงครับก่อนที่จะมีประจำเดือนเป็นไงตัวบวมหลังจากนั้นปุ๊บโปรเจสเตอโรนฮอร์โมนทำให้ สลายนะครับไขมันมาใช้เป็นพลังงานนะครับ เอสโตรเจนฮอร์โมนทำให้รู้สึก depression นะครับปวดหัวไมเกรนนะครับเพราะว่ามันมีพลังมันมี energy มันรู้สึกแบบมีชีวิตชีวานะครับแต่ถ้ามันมีมากเกินไปก็ไม่ดีนะในขณะที่โปรเจสเตอโรนเป็นไงครับ anti depression นะครับก็คือทำให้ calm ลงนั่นเองนะครับ แล้วก็เอสโตรเจนฮอร์โมนเนี่ยไปก่อกวนนะครับการทำงานของไทรอยด์ฮอร์โมนในขณะที่พอโปรเจสเตอโรนหลั่งออกมาปุ๊บกลับไป facilitate หรือว่า regulate การทำงานของไทรอยด์ฮอร์โมนนั่นเองนะครับ อันต่อมานะครับเอสโตรเจนฮอร์โมนนะครับ increase blood clotting นะครับก็คือ การ เขาเรียกอะไร blood clotting นะครับการเกาะตัว ของเลือดครับการแข็งตัวของหลอดเลือดของเลือดนะครับในขณะที่ Progesterone เนี่ย normalize ก็คือทำให้มัน คลายให้มันไม่ที่มันจะ clot การให้มันจะติดกันก็กลายเป็นคลายออกมานะครับ อันต่อมาก็คือ impair blood sugar control นะครับก็คือ เอสโตรเจนฮอร์โมนเนี่ย มันไปก่อกวนนะครับของการทำงานการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ในขณะที่โปรเจสเตอโรนเป็น regulate นะครับทำให้ ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ เอสโตรเจนฮอร์โมนเนี่ย มีผลในเชิงที่มันบวกได้ไหมมันก็มีมุมที่เป็นมุมข้อจำกัดของมันก็คือมัน increase risk of endometrial นะครับ cancer หรือว่ามีความเสี่ยงนะครับกระตุ้นมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง ผนังมดลูกนะครับในขณะที่โปรเจสเตอโรนเนี่ยป้องกันนะครับการ เกิดโอกาสที่จะเกิดมะเร็ง ผนังมดลูกนะครับรวมถึงเต้านมด้วยนะครับคือสรุปแล้วทั้งหมดเลยเนี่ยเอสโตรเจนฮอร์โมนก็คือทำหน้าที่เหมือนคันเร่งในขณะที่โปรเจสเตอโรนทำหน้าที่เหมือนเบรกเพราะฉะนั้น ความสมดุลความเท่าเทียมกันความพอดีความเหมาะกันของ2อย่างเนี่ยมันเหมือนหยินกับหยางนะครับในผู้หญิงก่อนช่วงที่จะมีไข่ตกหลังจากที่ไข่ตกไปแล้วนะครับ2อย่างนี้มันต้องมีความสมดุลมีความเท่ากันนะครับทีนี้เราจะทำยังไงล่ะในเมื่อเราเข้าใจหลักการทำงานของ ฮอร์โมนกลุ่มเพศหญิงนะครับทั้งเอสโตรเจนทั้งโปรเจสเตอโรนแล้วนะแล้วเราจะทำยังไงให้ฮอร์โมนเนี่ย ในร่างกายเราเนี่ยมันทำงานได้สมบูรณ์ดีสมบูรณ์สูงสุดเราจะได้ ดูดีดูอ่อนกว่าวัยนะครับหุ่นดีนะครับแล้วห่างไกลที่โรคที่เกิดจากความเสื่อมทั้งหลายด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะครับวัตถุดิบ เมื่อกี้ถ้าเกิดใครได้ดูสไลด์แรกนะครับวัตถุดิบคืออะไรคอเลสเตอรอลเราต้องมีไขมันคอเลสเตอรอลที่มันเพียงพอต่อที่ร่างกายต้องการนะครับอย่างที่2แน่นอน ก็เกี่ยวกับเรื่องการกินอาหารการกินนะครับเราก็ต้องกินอาหารให้ดีนะครับให้ครบหมู่ที่ร่างกายต้องการนอนออกกำลังกายขับถ่ายนะครับอารมณ์ รวมถึง การใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับก็จะเป็นตัวสนับสนุนนะครับทำให้ ฮอร์โมนเพศนะครับที่เป็นฮอร์โมนหนึ่งนะที่ในร่างกายเนี่ยมันทำงานได้สมบูรณ์นะครับ สุดท้ายแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ถ้าฮอร์โมนที่มีอยู่ในร่างกายเราเนี่ย มันมีความผิดเพี้ยนมันมีความผิดปกตินะครับฮอร์โมนเนี่ยมันคือคำสั่งที่มีอยู่ในร่างกายเราใช่ไหมคำสั่งที่มีอยู่ในร่างกายก็จะสั่งให้ร่างกายมีผลทำงานด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ physical ก็คือสิ่งที่เราเห็นนะครับประจำเดือนต่อมาเรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์นะครับ วิธีการที่จะสังเกตง่ายๆเลยนะครับก็คือ พยายามสังเกตนะครับประจำเดือนนะครับนี่คือวิธีง่ายๆเลยนะที่นอกเหนือจากการ ไปดูแลในส่วนอันอื่นในระดับถัดมานะครับอย่างแรกก็คือการสังเกตประจำเดือนนะครับพยายามจดประจำเดือนนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องสังเกตควรที่เราจะต้องจดบันทึกรอบเดือนประจำเดือนของเราเนี่ยมันมีอยู่4อย่างนะครับอย่างแรกก็คือดูปริมาณนะครับว่า เลือดประจำเดือนที่มาแต่ละเดือนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันเท่าๆกันไหมนะครับในแต่ละเดือนนะครับหรือมันมากหรือมันน้อยนะครับอันต่อมาคือดูระยะเวลาที่มีของประจำเดือนก็คือ duration มาแหละ1วัน2วัน3วันบางคน1อาทิตย์2อาทิตย์เดือนนึงอย่างเงี้ยมันก็ผิดมันก็น่าสงสัยไหมนะครับอันต่อมาก็คือระยะห่างของแต่ละรอบเดือนว่าสมมติวันนี้ถัดไปอีก28วันไปละอีก28วันใหม่ละ28วันใหม่ละเป็นไงครับสมบูรณ์ดีนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายลักษณะทางกายภาพที่เราเห็นได้ด้วยตาไม่ต้องไปลงลึกกลิ่นอย่างเงี้ยหรือสีอย่างเงี้ยที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันสีมันแปลกๆนะเฮ้ยมันมีอะไรผสมออกมาด้วยปีอะไรปนออกมาด้วยนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าทั้งหมดแล้วเราเห็นสังเกตถึงความผิดปกติอะไรบางอย่างเนี่ยก็สามารถที่จะไปตรวจฮอร์โมนไปปรึกษาหมอ เฉพาะทางโดยตรงได้เลยถ้าเกิดว่าสังเกตถึงความผิดปกตินะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเรื่องฮอร์โมนนะครับสามารถลงไปดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับคอร์สออนไลน์ฮอร์โมนเพื่อชะลอวัยนะครับ ถ้าเรามีความรู้มีความเข้าใจคำสั่งที่มีอยู่ในร่างกายตัวเองและเราสามารถที่จะดูแลตัวเองเพื่อทำให้ ระบบฮอร์โมนที่มีอยู่ในร่างกายเราเนี่ยทำงานได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือการดูดีการแก่ช้าการชะลอการเสื่อมชราออกไปนะครับรูปร่างที่ดีใส่เสื้อผ้าใส่ชุดอะไรก็ดูดีนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือห่างไกลโรคที่เกิดจากความเสื่อมทั้งหลายที่มีในโลกในปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆใครคนไหนดูแล้วมีคำถามก็สามารถพิมพ์คำถามลงมา หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วถ้าดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ แล้วถ้ารู้สึกว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสาวๆผู้หญิงคนอื่นนะครับ ก็กดแชร์ได้เลยนะครับ แล้วคนที่ ใครๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจเรื่องการดูแลร่างกายแบบองค์รวมนะครับ ก็สามารถกด subscribe กด follow ไว้ได้ แล้วถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด favorite ไว้ได้เลยครับ